ตอนนี้เรามาอยู่ตรงบริเวณวัดเทพลีลาหรือวัดตึกนะครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งอยู่ตรงพื้นที่ริมคลองแสนแสบ ปัจจุบันก็คือเรียกว่าอยู่ตรงบริเวณถนนรามคำแหงนะครับ วัดเทพลีลาเนี่ยเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งที่เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี ขุนพลแก้วแห่งรัชกาลที่สามเนี่ยได้มีการให้มีการสร้างขึ้นมาบนเส้นทางการลำเลียงยุทธปัจจัยจากในพระนครเนี่ยออกไปจนกระทั่งถึงฉะเชิงเทราเพื่อเตรียมการสำหรับการสู้รบกับญวน ซึ่งตอนนั้นเป็นคู่ศึกของเราเนี่ยเป็นสงครามยาวนานมากถึง สิบสี่ ปีที่เราเรียกว่าศึกอันนำสยามยุทธครับ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าศาลของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นขุนพลแก้วของรัชกาลที่สาม ในการศึกต่างๆนั้นเนี่ยนะครับในยุคของแผ่นดินรัชกาลที่สามนั้นเนี่ยเรานอกเหนือจากการสู้รบกับพม่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับการศึกข้างพม่าเริ่มหมดแล้ว แต่เราก็ยังมีการปะทะกันอยู่กับทางด้านญวนหรือที่ปัจจุบันก็คือเวียดนามเนี่ยนะฮะ เส้นทางในการสู้รบ กับญวนนั้นเนี่ยในในอดีตเนี่ยนะฮะเราเดินทางกันก็ต้องใช้ทางน้ำเป็นหลักนะฮะด้วยด้วยเหตุนี้นะครับเมื่อมีได้มีการขุดคลองแสนแสบแล้วเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นเส้นทางที่จะใช้ในการเชื่อมต่อพระนครเนี่ยออกไปถึงย่านที่เราเรียกว่าบางขนาดนะฮะฉะเชิงเทรานะฮะก็คือคลองแสนแสบนี่แหละการสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นเวลายาวนานถึง สิบสี่ ปีที่เราเรียกกันว่าศึกอันนำสยามยุทธนะครับสุดท้ายก็ต้องหย่าศึกกันไปเพราะว่าการลำเลียงยุทธปัจจัยในการสู้รบนั้นเราไม่ได้มีการชำนาญในพื้นที่เท่าไหร่นะฮะก็เลยทำให้สงครามนั้นยืดเยื้อยาวนานถึง สิบสี่ ปี แต่ในบริเวณวัดเทพลีลาซึ่งเป็นหนึ่งบนเส้นทาง คลองแสนแสบเนี่ยก็เป็นอารามที่เจ้าพระยาบดินทร์เดชานั้นเนี่ยให้มีการได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ปัจจุบันวัดแห่งนี้เนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะของวัดใหญ่หรือวัดสำคัญวัดหนึ่งที่อยู่บริเวณย่านถนนรามคำแหงนะฮะเยื้องๆกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างที่เรารู้จักกันครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าพระอุโบสถหลังเดิมนะครับของวัดเทพลีลาท่านจะเห็นว่าจากรูปทรงของอาคารเนี่ยนะครับเป็นอาคาร สร้างขึ้นประมาณช่วงรัชกาลที่สามนะครับลักษณะของเสาเป็นรูปสี่เหลี่ยมพื้นตันไม่มีรูของเสานะครับแล้วก็ด้านหน้าของพระวิหารเนี่ยนะครับก็มีรูปสิงห์อยู่เพราะว่าผู้ที่เป็นเจ้าของวัดนั้น ชื่อเจ้าพระยาบดินทร์เดชาเนี่ยนะครับท่านเดิมท่านมีนามว่าสิงห์ ต้นสกุลของสิงหเสนีเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าลวดลายต่างๆที่ประดับเป็นลายปูนปั้นเนี่ยก็จะเป็นรูปรูปสิงห์นะครับส่วนอาคารที่อยู่ข้างเคียงกันนั้นเป็นพระอุโบสถใหม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีการทำวัดเด่นอยู่ผมก็เลยยังไม่ได้เดินเข้าไป ข้างในท่านจะเห็นว่ารูปทรงของศิลปะเนี่ยขนาดของอาคารก็จะแตกต่างกันนะครับโบสถ์ที่อยู่ทางด้านข้างเนี่ยก็จะมีขนาดที่ใหญ่นะเพื่อสำหรับพระลงมาทำสังฆกรรมได้ ส่วนโบสถ์เดิมเนี่ยนะครับปัจจุบันก็กลายเป็นพระวิหาร ซึ่งก็เป็นที่ที่สำหรับพระมาประกอบสังฆกรรมอะไรต่างๆเนี่ยหรือทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะใช้อาคารหลังเล็กนี้ด้วยครับแต่วันนี้ไม่ได้เปิดให้ดูด้านในนะเราก็จะดูจากลักษณะของสถาปัตยกรรมภายนอกของอาคารหลังนี้เนี่ยนะครับที่เป็นพระวิหาร แล้วก็ เวลาเรามาทางวัดเทพลีลาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าในในบริเวณวัดเนี่ยก็จะมีรูปทรงศิลปะของเดิมเนี่ยอยู่ให้เห็นอย่างเช่นว่าจะเห็นเจดีย์สีทองที่อยู่สองข้างหน้าพระอุโบสถ ครับก็จะเป็นเจดีย์ในศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์นะที่เป็นสีทองปัจจุบันเนี่ย อาคารนี้ก็มีตัวตึกต่างๆเนี่ยแวดล้อมนะครับถ้าเรามองมาจากทางถนนเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็น ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ใครที่สนใจจะดูเรื่องราวของศิลปกรรมในย่านแถวถนนรามคำแหงเนี่ยก็เดินทางเข้ามาดูในวัดเทพลีลานี้ได้ครับเป็นวัดที่อยู่ริมคลองแสนแสบนะครับ เดินทางด้วยเรือก็ได้ หรือจะมาทางรถยนต์ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดเทพลีลานะครับท่านทุกท่านจะเห็นว่าพระอุโบสถที่สร้างขึ้นในชั้นหลังเนี่ยก็จะมีรูปทรงศิลปะแตกต่างกับพระอุโบสถหลังเดิมที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สาม ก็คือรูปทรงทางศิลปะเนี่ยก็จะเป็นอาคารทรงโค้งครับท่านจะเห็นว่าบริเวณหน้าบันเนี่ยนะเป็นลวดลาย เครือเถาซึ่งลักษณะเป็นปูนปั้น แล้วก็มีลายเทพพนมนะครับตรงบริเวณในลานเนี่ยก็จะเห็นว่า มีรูปทรงที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากในอดีตหลายๆประการนะครับมีการทำพยายามจะคงรูปแบบของสถาปัตย์ในสมัยเดิมเอาไว้บ้างนะแต่ว่าเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแปลงวัสดุมีการใช้ ปูนนะครับ แต่ว่าพวกลายบัวปลายเถาหรือลายประดับตามเสาต่างๆก็เป็นลักษณะของปูนปั้นทั้งหมดแล้วก็ทาสีทอง ตอนนี้นะเรากำลังยืนอยู่นะก็จะเห็นว่าตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็มีการเปลี่ยนรูปรูปแบบให้มีความสวยงามขึ้นนะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของงานศิลปกรรมยุครัตนโกสินทร์ครับ